สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการเล่าสู่กันฟังโดยลุงสอน วันนี้ คงจะเป็นรายการ ที่เหมาะสำหรับท่านชายโดยเฉพาะ <laughs> ว่าเอ๊ะ ลุงสอนจะมาไม้ไหนเว้ยวันนี้ว่างั้นนะ ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ผู้หญิง8ประเภท ที่ผู้ชายไม่ควรเอามาทำเมีย ตามแบบฉบับของคนสุโขทัย <laughs> ว่างั้นนะ ตามแบบฉบับของคนสุโขทัยเลย นี่ก็ วันนี้นี่นะ ลุงสอนเนี่ยอยากจะลองเล่าแบบว่า เป็นสำนวน แบบภาษาท้องถิ่นแบบคนสุโขทัย เอาแบบว่าสมมุติว่าคนสุโขทัยมานั่งพูดนั่งเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันเนาะครับเนาะอันนี้เราก็เริ่มเข้าภาษาสุโขทัยกันแล้ว <laughs> อย่างนี้แหละภาษาสุโขทัยอ่ะพี่น้องนะฮะอ่ะ ผู้หญิง8จำพวก ที่ผู้ชายเรานี่ไม่ควรเอามาเป็น เมียหรือว่าเป็นภรรยาเป็นภริยานี่แล้วแต่จะใช้คำเนาะ มีอะไรบ้าง คนสุโขทัยเขาบอกว่า ยิงยัง ตะพังใหญ่ ไตคำผัว ยกครัวลงล่าง ย่างมาเหาะ ช่อเลาะพันบ้าน อ่านฝามือ ถือคันช่างนะ เอาทบทวนไหมเนาะ หนึ่งยิงยังสอง ตะพังใหญ่ สามไตคำผัว สี่ยกครัวลงล่าง ห้าง ห้าย่างมาเหาะ หก ช่อเลาะพันบ้าน เจ็ด อ่านฝามือ แปด ถือคันช่าง นี่แหละมี8จำพวกพี่น้องทบทวนกันให้ฟังสองรอบเลยอ้าวประเภทที่หนึ่งกันเลยว่า ผู้หญิงยังเนี่ยมันเป็นยังไงไอ้ผู้หญิงยังนี่ก็คือผู้หญิงขี้เกียจ พัดวันประกันพรุ่งพี่น้องนะบอกให้ทำอะไรยังไงเนี่ยนะ มันก็ ถ้าเป็นภาษากลางเขาบอกเดี๋ยวรอก่อน <laughs> เอาไว้ก่อน ประเดี๋ยวค่อยทำรอนิดนึงอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผู้หญิงยังนะครับนะเช่นถ้าคนสุโขทัยเขาบอกว่า ยังพ่อยังแม่ถามว่า สั่งไว้ทำโน่นทำนี่หรือยังนะเช่นว่าอีน้อง หุงข้าวยัง อีน้องก็บอกว่ายัง คำว่ายังก็คือ ยังไม่ทำก็คือไม่นั่นแหละนะครับนะก็คือไม่ยังไม่ได้ทำเลยอะไรประมาณนั้นนะเนาะ อีน้องถูบ้านยัง ยัง ตอบซะงั้นนะ อีหนูเอ้ย เก็บ ที่นอนหมอนมุ้งยัง ยัง อะไรก็ยังอะไรก็ยังอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผู้หญิงยังพี่น้องนะพวกนี้ขี้เกียจพัดวันประกันพรุ่งไม่ควรจะเอามาเป็นเมียนะประเภทที่สอง ตระพังใหญ่ ตะพังนี่ภาษาสุโขทัยเขาแปลว่าสระ นะแปลว่าสระน้ำแต่ว่าในที่นี้นี่เขาหมายถึงว่า ญาติโกโหติกาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเป็นอย่างนั้นนะครับนะ <laughs> พวกนี้ขี้คุย นะขี้คุย คุยอะไรมั่งแล้วอุ้ยนะเที่ยวได้เล่าปามสามบ้านแปดบ้านเนาะพ่อกูนะรวยอย่างงั้นแม่กูนะดีอย่างงี้ปู่ย่าตายายกูรวยอย่างงั้นมั่งมีอย่างงี้นะอวดทรัพย์อวดสินอวดมั่งอวดมีอวดใหญ่อวดโตนะลุงกูนี่เป็นผู้ว่านากูเป็นอปลัดอำเภอนะพี่สะใภ้กูเป็น อธิบดีอะไรเงี้ยเนี่ยเที่ยวได้คุยอวดร่ำอวดรวยอวดมั่งอวดมีอวดใหญ่อวดโตอย่างนี้เขาเรียกว่าตระพังใหญ่มันเป็นการพูดข่มคนอื่นเขาไม่ดีนะเขาไม่ควรเอามาเป็นเมียเนาะครับเนาะอ่ะข้อที่3นะ ไตคำผัว เอ๊ะ นะจะว่าบางคนก็ว่าไตคำผัวบางคนก็ว่าไตตามผัวไอ้ไตคำผัวเนี่ยหมายความว่าไง หมายความว่าผัวบอกอะไรก็เถียง <laughs> เถียงมันทุกคำนั่นแหละนะ เอ๊ะ แม่มึง ทำไม มันเป็นอย่างนั้นนะทำไมไม่ถูบ้านอ่ะ มึงก็เถียงกันสิมึงก็ถูกกันสิไม่ใช่เมียได้ยังไงอย่างงี้นะเขาเรียกว่าผู้หญิงไต่คำผัวเอ๊ะก็เรายังไม่เอาเขามาเป็นเมียนะลุงสอนเราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะเถียงหรือไม่เถียง เขาบอกว่าดูวัวให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ ดูแม่มันนั่นแหละดูให้แน่ดูถึงยาย <laughs> ดูแบบ ให้มั่นใจจนตายนะดูถึงหงอมมันเลยนะ <laughs> ต้องดูกันขนาดนั้นนะครับว่ามันเป็นกันมายังไงโคตรเงาเล้ากอมันเป็นไหมเราก็ดูเอานะครับเนาะถ้า แม่มันเป็นย่ามันเป็นยายมันเป็นหงอมมันเป็นก็โอเคละนะครับนะชัวร์เลยนะมันต้องเป็นแน่ๆเราตีค่าไว้อย่างนั้นก่อนเลยเนาะ อ้าวไต่คำผัว เถียงทุกคำเนี่ยเขาเรียกว่าผู้หญิงไต่คำผัวแล้วก็ผัวไปไหนก็ไม่รู้แหละนะไปอยู่บ้านอยู่จ้องผัวไปไหนก็ตามผัวไปไหนก็ตามอย่างนี้เขาเรียกว่าผู้หญิงไต่ตามผัวก็นี่ก็เลือกเอานะครับนะใช้อันไหนก็ได้ ไม่ดีทั้งนั้นแหละนะครับนะตามต่อยต่อยต่อยนะผัวก้าวเมียก้าวงี้ก็ไม่ควรนะครับนะบางทีก็อะไรที่ควรไปด้วยกันก็ไปอะไรไม่ควรไปด้วยกันก็อย่าได้ไปด้วยกันนะครับนะเขาไปนั่งกินเหล้าก็เพื่อนก็ฝูงหูเฮฮาเฮฮาเงี้ยเนี่ยเมื่อเราเป็นเมียจะไปนั่งอยู่ด้วยมันก็ไม่เหมาะไม่ควรเหมาะ นะอ้าว ทีนี้ตายคำผัวต่อไปข้อสียกครัวลงล่างอีนี่แม่แย่จังเลยอีนี่นะเขาเป็นกันทุกบ้านทุกช่องซะแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี่เขาไม่เป็นหรอกนะแต่ก่อนนี่เราจะมีผักสวนครัวไว้ที่ในบ้านของเรานะในเขตรั้วบ้านในบ้านในเขตบริเวณของเรานะมี พริกตะไคร้ตะขา โหระพาใบกะเพรา พวกนี้แหละนะครับนะพืชผักสวนครัวที่ว่าเอาไว้หุงต้มผัดแกงทอดที่ว่าทำกินในบ้านเนี่ยมันจะต้องมีนะผู้หญิงเนี่ยเขาจะต้องปลูกเอาไว้นะถึงไม่ปลูกก็ใช้ผัวปลูกเขาก็ไม่ว่าอะไรผัวเขาก็ปลูกให้นะครับเนาะจะไปผัวดีนะ ไอ้ทีนี้ไอ้ประเภทว่าพอจะทำกับข้าวทีก็จะตะโกนไปข้างบ้านเอ้ยนะ ตะไคร้บ้านมึงมีหมอ กูขอสักสองต้นดู งั้น มา แล้วก็ ตะโกนไปบ้านโน้นอีกแล้วว่าเอ้ย กะเพราบ้านมึงมีไหมกูจะผัดไก่ว่า ขอสัก สองกำมือดู ว่างั้นเนาะ บ้านไปอย่างงั้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายกครัวลงล่างจะทำกับข้าวทั้งทีเนี่ยโอ้โห ผัดไก่กระทะเดียวนะ เรียกว่า อะไรอ่ะ เรียกใช้บริการรอบบ้านเลยว่างั้นเลยเนาะ จะเอาของบ้านนนเอาอีนี่บ้านนนเอาอีนั่นบ้านนั่นเอาขยับไปเรื่อยนะครับนะบ้านตัวเองไม่ปลูกอะไรไว้กินสักอย่างอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับนะ ต่อไปย่างมาเหาะพี่น้องนะข้อ5ย่างมาเหาะอีนี่แล้วเลยนะเขาเรียกว่า ถ้าภาษาภาคกลางเขาเรียกว่ามาดิดกะโหลกไม่เรียบไม่ร้อยนะครับนะกระโดกกาเด็ก <laughs> มันไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีละไอ้ กับผ้าพับไว้เหมือนกันแหละนะแต่อีตอนพับเนี่ยไม่ได้รีดนะ <laughs> หรือไม่ก็ไม่ได้พับเลยขยุ่มขยุ่มโยนใส่ไว้อย่างนั้นแหละนะครับนะไม่ได้เรียบได้ร้อยนะเดิน กลายหัวผู้ใหญ่ไม้มือไปก็ถูกหัวถูก แขนถูกขาเตะแข้งเตะขาคนนั่งอยู่มั่งนะไปสะดุดแข้งสะดุดขาเขามั่งนะมือไม้กับปลายปะเป๊ะไปเรื่อย เนี่ยผู้หญิงไม่เรียบไม่ลอยนะล้างถ้วยล้างจานก็ลงโกงเกงงงเงงนะถ้วยตกที่ทุนมั่งชามตก <laughs> ไปติดทุนมั่งเนี่ยหุงข้าวหุงปลากระแทกฝาหม้ององแงงงองแงงอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่า ผู้หญิงย่างมาเหาะนะไม่มีเรียบใหม่ลอยนะผมเผ้ากระเซาะกระเซิงอะไรเงี้ยเนาะแต่งเนื้อแต่งตัวก็ไม่ระเบียบเรียบร้อยนะเวิบวับวาบงี้เอง อ่ะ ต่อไปช่อเลาะพันบ้านนะ ข้อ6แล้วเนาะช่อเลาะพันบ้านไอ้นี่ชอบคุยพี่น้องนะลูกอีช่างคุยนะเข้าบ้านนี้ออกบ้านโน้นนะคุยบ้านนี้เสร็จนะจนชาวบ้านเขาเบื่อก็ทำหน้าละอาแล้วก็ย้ายบ้านไปคุยบ้านโน้นแล้วก็ย้ายบ้านไปคุยบ้านโน้น หมาไม่เหยียบเงา <laughs> ไม่กลับบ้านนะพูดง่ายๆเขาว่างั้นหมาไม่เหยียบรอยแล้วก็ไม่กลับบ้านหมาไม่เหยียบรอยไม่ใช่หมาไม่เหยียบเงานะหมา มืดค่ำนั่นแหละถึงจะกลับบ้านกลับบ้านมาก็โวยวายผัวละผัวไม่หุงข้าวไว้ให้กินนะด่าผัวก็อีกอย่างนี้เขาเรียกว่า ช่อเลาะพันบ้านนะเที่ยวได้คุยบ้านโน้นคุยบ้านนี้นินทาคนโน้นนินทาคนนี้นะว่าคนโน้นอย่างนั้นว่าคนนี้อย่างนี้นะถ้าใครจะว่าตัวเองไม่ได้หรอกนะโอ้เคืองตายเลยด่า3 วัน 3 วัน 7 วันเลยนะด่ากันแบบ ไม่ได้เรื่องแล้วอย่างนี้นี่นะต้อง ทะเลาะกันให้ตายไปค้างว่างั้นไอ้นี่พวกช่อเลาะพันบ้านพี่น้องนะ ต่อไปอ่านฝ่ามือ อีนี่นี่นะเป็นพวก อวดรู้ นะอวดรู้เหมือนหมอดูงั้นนะ อ่านอะไรกูรู้หมดนะโง่ไม่เป็น <laughs> รู้หมดนะเขายังไม่ได้พูดเรื่องอะไรกันนะยายคนนี้รู้หมดรู้สิ้นรู้ทุกอย่างนะผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีผัวได้เนี่ยเขาบอกให้แก้โง่วันละ5 นาทีเขาว่างั้นไม่ใช่พูดอะไรมาก็อ้าวกูรู้กูรู้กูรู้เอ้ยกูรู้กูรู้กูรู้เงี้ยมันไม่มีเสน่ห์ผู้หญิงนี่นะมันต้องอ๋อเหรอไม่รู้สิเนาะมันอย่างนั้นจริงๆหรือมันต้องอย่างนั้นมั่งไม่ใช่อะไรก็กูรู้กูรู้กูรู้หมดนะ <laughs> มันก็จะกลายเป็นเหมือนคนเจ้าเล่ห์เจ้าเหลี่ยมนะ เป็นซะอย่างนั้นนะครับนะ จริงๆก็ไม่ใช่เหมือนแล้วนะอ่านฝ่ามือเนี่ยก็เหมือนพวกเจ้าเล่ห์เจ้าเหลี่ยมคือเหมือนพวกหมอดูหมอเดาที่หลอกทำนายทายทักนั่นแหละนะเขาเรียกพวกนี้ว่าอ่านฝ่ามือ ต่อไปนะ ข้อสุดท้ายนะผู้หญิงประเภทสุดท้ายเขาเรียกว่าพวกถือคันช่างนะอีนี่นี่ตัวลายเลยนะไม่ได้สนใจใครละนะเอาความสนใจตัวเองเป็นที่ตั้งความสนใจคนอื่นเป็นที่รอง นะหรือบางทีก็ไม่ได้ใช้ที่รองนะไม่สนใจเลยพูดง่ายๆนะอะไรก็ช่างมัน <laughs> อันนี้เข้าโครงการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนาะช่างหัวมัน <laughs> แต่มันช่างไม่ดีแต่ไอเนี่ยนะช่างไม่ดียังไงนะอ้าวนู่น นะลูกมึงไปต่อยไปตีแต่เขาอยู่ตรงโน้น ชาวบ้านเขาบอกช่างหัวมันเถอะ โน่น พ่อมึงเมากลิ้งอยู่ตรงนั้นไปดูไปช่างเขาเหอะ โน่น ผัวมึงรถล้มอยู่ตรงโน้นโน่นไม่ไปดูแล้ว ช่างมันเถอะตายก็ช่างหัวมันเผาทีเดียวนั่นซะอย่างนั้นอีกนะครับนะ เป็นอย่างนั้นอีกเอง นี่เขาเรียกว่า ถือคันช่างนะอะไรก็ช่างหมดนะพวกเยคนนี้นะเยพวกนี้นี่เนี่ยนะครับ นี่แหละผู้หญิง8จำพวกที่ คติของคนสุโขทัยเขาไม่ให้เอามาทำเป็นเมียมันไม่ดีโดยประการชนิดละพี่น้องนะมี8จำพวกด้วยกันเนาะอ้าวฟังแล้วก็เอาไปคิดพิจารณาดูทีนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่าก็เขายังไม่ได้เป็นเมียเราเราไม่ได้ไปอยู่บ้านเขาเราจะรู้ได้ไงเล่านะว่าเขาดีหรือไม่ดีนะสมัยนี้ไม่ต้องกลัวหรอกพี่น้องเอ้ยนะครับนะ พอโตรุ่นๆกันขึ้นมาก็ไปอยู่หอด้วยกันทดลองอยู่ด้วยกันรู้ไส้รู้พุงมุดแล้วนะจะเอาหรือไม่เอาเท่านั้นแหละนะครับนะหรือว่าจะยึดตามคติโบราณก็ได้เนาะว่า ดูช้างให้ดูห่างดูนางให้ดูแม่ดูให้แน่ดูถึงยาย <laughs> ดูกันให้ถึงตายดูถึงง้อมถึงทวดมันเลยนั่น เอาสำหรับเรื่องนี้ก็เอาแต่ไว้สั้นๆแค่นี้พี่น้องนะผู้หญิง8จำพวกที่ไม่ควรมาทำเป็นเมียก็จบลงคงไว้แต่เพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ <laughs> สวัสดีครับ